สวัสดีครับ วันนี้มีรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเข้าใหม่นะครับ เป็น Toyota Vios นะครับ Gen สาม แล้วนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เบนซินเกียร์ออโต้ตัว E นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีตัวรถนะ สีสวยเงางามทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดหารถกลับบ้านปีใหม่อยู่แนะนำคันนี้นะ รถประวัติดีมือเดียวไมล์น้อยนะครับคันนี้ รถสวยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลย ตัวจริงสวยมากนะครับ ลองเข้ามาดูตัวจริงนะครับ ลองมาทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ทุกคันนะครับ ที่ร้านภาษีต่อหกเก้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบแล้วครับ ภายในสวยมากนะครับ เบาะสวยทุกตัวไม่ขาดนะครับ สะอาดสุดๆเลยนะครับ ภายในพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เลขไมล์แสนสองนะ เพลงดังแอร์เย็นนะครับ คอนโซลหน้าสวยนะครับ ฝ้าหลังคาสวยขาวสะอาด เจ้าของไม่เคยดูดบุหรี่ในรถนะครับ ภายในหอมๆเลยคันนี้นะครับ ภายในสวยทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบไม่สะดุดนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่หยดไม่เยิ้มไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะ เครื่องเงียบมากเลยนะครับคันนี้นิ่งๆเลยนะ ครับ คานเดิมแก้มเดิมน็อตแก้มไม่แกะนะครับน็อตฝากระโปรงไม่แกะนะ ครับคานเดิมแก้มไม่แกะนะครับ ฝาไม่แกะนะ เครื่องดีไม่มีไอนะครับน้ำมันเครื่องไม่กระเซ็นนะ ฝาเดิมโตโยต้านะครับ ขับทางไกลสบายนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์ไม่กระตุกนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนทุกคันนะ ลูกค้าต่างจังหวัดท่านใดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถ สามารถวิดีโอคอลเปิดกล้องดูรถสดๆได้นะครับ มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเก็บเงินปลายทาง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ